ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมากับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะวันนี้ผมมากับแบรนด์ WORX อีกหนึ่งตัวนะครับนั่นคือไขควงกระแทกชื่อรุ่นนะครับ ดับเบิลยู สอง เก้า หนึ่ง ดี ตัวนี้นะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ นิวตันเมตร แล้วก็สามารถปรับได้ถึง สี่ ระดับเลยนะ เบอร์หนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบ นิวตันเมตรนะเบอร์สองเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบ นิวตันเมตร เบอร์สาม หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร แล้วก็เบอร์สี่นะครับสองร้อยสามสิบ นิวตันเมตร แต่ละเบอร์เนี่ยก็จะให้ความเร็วรอบความเร็วในการกระแทกเนี่ยต่างกันนะเดี๋ยวผมจะขึ้นตารางไว้ให้นะครับทีนี้มาดูหน้าตาของเขานะครับ เป็นตัวหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะกับ WORX สี่ สี่ตัวที่ผมได้มานะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูตอนที่ผมทำคลิปแรกของ WORX เนี่ยนะครับ เดี๋ยวลองดูที่มุมนี้นะครับ ก็คือมีสีดำมีสีเขียวแล้วก็มีสีแดงนะ ตรงคำว่า Brushless Motor แต่ตัวนี้จะต่างกับสว่านนิดนึงนะครับ เรื่องดีไซน์นะ ด้านบนเนี่ยจะเรียบ จะเรียบมากนะครับ มีความเหลี่ยม มีความอะไรน้อย แต่ผมรู้สึกว่ามันสวย ทั้งนั้นที่แบบลวดลายมันน้อยมากเลยนะ ความเหลี่ยมความสันนะ เออ ก็แปลกเหมือนกันนะ ตัว grip ตัวที่แล้วอาจจะยังไม่ดูรายละเอียดมากนะครับนี่ตรงสันตรงนี้นะ ตรงนี้จะแข็งหน่อยนะ จะเกือบเกือบพลาสติกเลยตรงนี้ แต่ตรงนี้ยางนะดูเสียงเคาะ เห็นไหมครับ แล้วค่อนข้างจะหนึบเลย จับมั่นคงมาก เป็นเครื่องมือที่ไม่ได้ตัวใหญ่นะครับ แต่คนมือใหญ่เนี่ยสามารถจับได้สบายๆ ตรงนี้เป็นพลาสติกหุ้มตัวโลหะที่เป็นของชุดเกียร์ด้านใน ถ้าเกิดเวลามันใช้งานหนักๆเนี่ย ตรงนี้ก็จะร้อน เพราะมันเป็นเหล็กมือเราไปโดนก็จะร้อน เขาก็ทำเป็นกาดพลาสติกให้นะครับ อันนี้เดานะ แต่คิดว่าน่าจะน่าจะแบบนั้น ตรงนี้เป็นยางนิ่มๆเลยนะครับ กันกระแทกนะ ในกรณีเราแบบเจาะหรือขันอะไรแรงๆ แล้วเกิดการกระแทกขึ้นมาเนี่ย ตรงนี้ก็จะรองรับนะ เพราะว่าตรงนี้เป็นตัวชุดเกียร์ใช่ไหมครับ อ่ะโอเค ลองใส่แบตเตอรี่นะครับ ตัวแบตเตอรี่ที่ผมใส่เนี่ยเป็น cross pack สามารถใช้ได้สอง สองยี่ห้อนะ ก็คือ Case กับเอ่อ WORX นะครับ นี่ใส่แบตเตอรี่แล้วเป็นอย่างนี้ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ สี่ แอมป์ แต่ตรงนี้เรียบไปนิดนึง ตรงนี้เหมือนสีมันแบบมันหายไปนิดนึงนะครับ ซึ่งถ้าซื้อเป็นแพ็คอาจจะมีตัวคล้องเข็มขัดให้นะครับ มันก็จะมีเพิ่มสีสันตรงนี้ขึ้นมาอีกนิดหน่อยอ่ะลองกดดูนะครับ เห็นไหมครับ เบอร์หนึ่งนะครับ นี่กดสุดนะครับ กดสุด เบอร์สองนะครับ เบอร์สาม เบอร์สี่ ความเร็วรอบจะเพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็ความเร็วในการกระแทกก็จะเพิ่มขึ้นด้วย เดี๋ยวไปลองกันเลยดีกว่านะไปขั้นแรกนะครับ ผมจะลองกับดอกไขควง เป็นดอกสองหัวแล้วก็ยาวด้วย เห็นไหมครับ มันยาวด้วย แล้วก็ดอกแบบปกติอย่างนี้ เริ่มแรกผมจะ test ดูว่ามันสามารถใส่ได้เลยไหมนะ หรือว่าต้องดึง ใส่เลยไม่ได้นะ ต้องดึงปากนิดนึง ดึงปุ๊บ เราค่อยใส่นะครับ อ่า เรียบร้อย ลองกดดูนะครับว่าความนิ่งของดอกเป็นยังไงนะครับ ว้าว ค่อนข้างนิ่งเลยนะ แกว่งนิดเดียวเลยนะครับ ถ้านิ่งๆแบบนี้เนี่ยใช้กับพวกดอกเจาะเหล็กดอกเจาะไม้อะไรเงี้ยสบาย อ่ะทีนี้ลองดูตัวที่เป็นสองหัวนะครับ รวมถึงความยาวของมันด้วยนะ ถ้าเกิดเป็นแบบตูดที่มันยาวๆเนี่ยจะใส่ได้ไหมนะครับ อ่ะใส่ได้ อ่ะเพราะงั้นผมลองกับดอกสว่านเลยนะครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไง เออแกว่งไม่มากนะ อ่าโอเคเนี่ยโอเคตรงอยู่นะครับถือว่าใช้ได้การจับดอกนี่คือถือว่าตรงดีเดี๋ยวผมจะปรับไปที่เบอร์หนึ่งนะครับผมจะใช้กับสกรูตัวเล็กแบบนี้ อ่าไม่สนนะครับเบอร์หนึ่งนะลองดูซิว่ามันทำปฏิกิริยากับสกรูตัวเล็กเนี่ยขนาดไหนนะครับไปหนึ่งสองสาม อ่ะเพิ่งมากระแทกนะที่พื้นนะครับ เร็วไขควงกระแทกเนี่ยถ้าคุณจะใช้กับสกรูขนาดเล็กถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับแต่ว่าต้องควบคุมที่นิ้วของเราเป็นหลักนิ้วเราเนี่ยต้องค่อยๆกด นะครับไม่สามารถกดเร็วแม้กระทั่งเบอร์หนึ่งเองก็ค่อนข้างแรงนะกับสกรูตัวเล็กอ่ะผมผ่านตัวเล็กไปเลยแล้วกันไขได้อยู่แล้วแหละแต่ว่ามันจะถนัดไหมอะไรเงี้ยอ่ะทีนี้ถ้าเป็นสกรูสามนิ้วความเร็วเบอร์หนึ่งนะครับอ่ะหนึ่งสองสาม นี่ยังกดไม่สุดด้วยนะครับผมยังกดนี่ไม่สุดด้วยตะปูนี่มันเบี้ยวนะครับตอนนี้มันยังไม่ลงจมไปในไม้นะผมจะกดเบอร์หนึ่งเนี่ยให้สุดเข้าไปนะครับ เห็นไหมนี่มันลง ลงเข้าไปครึ่งดอกเลยนะนี่คือถ้ากดสุดอะยังไงก็เละนะครับ เพราะว่าแรงบิดมันสูง เนี่ยเห็นไหมทีนี้ลองเบอร์สองนะครับอ่าลองดูนะครับหนึ่งสองสาม เนี่ยสบายนะเบอร์สองนะครับ เนี่ยปีดปาดมากผมข้ามไปเลยแล้วกันกับสกรูตัวเล็กพวกนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาที่ตัวลูกบอกเบอร์นี้กับสกรูตัวเดิมเส้นผ่าศูนย์กลางขนาดแปดมิลเบอร์สองนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบนิวตันเมตรนะครับอ่ะไปนะครับหนึ่งสองสาม เออมันหยุดเว้ยเนี่ยไม่ไปนะครับผมเปลี่ยนเป็นเบอร์สามนะครับเปลี่ยนเป็นเบอร์สามนะ โอ้สบายนะเพราะฉะนั้นถ้าเจอสกรูตัวใหญ่ลงเนื้อไม้แบบนี้นะครับก็จัดเบอร์สามได้เลยนะเบอร์สามอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบนิวตันเมตรนะครับ นะง่ายๆเลยแล้วเบอร์สี่ไปไขอะไรทีนี้
เดี๋ยวผมจะลองนะครับเบอร์สี่นะนี่ผมจะลองเบอร์สี่นะครับด้วย ดอกเจาะไม้นะครับยี่สิบห้ามิลตัวนี้นะครับดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับไปนะครับหนึ่งสองสาม โอ้ย สบายครับไม่มีหยุดไม่มียั้งครับลองอีกทีครับหนึ่งสองสาม นี่ไม้แตกลองงี้นะครับหนึ่งสองสาม ไม่ธรรมดา เบอร์สี่โคตรแรง
อ่ะสุดท้ายนะครับเจาะเหล็กให้ดูผมใช้กับดอกเจาะเหล็กเป็นก้านเฮกแบบนี้นะครับขนาดแปดมิลนะดอกขนาดแปดมิลนะครับดูซิว่าความนิ่งของมันเนี่ยเพียงพอต่อการเอามาเจาะเหล็กได้จริงไหมนะครับดูความนิ่งก่อน
ใช้ได้เลยนะ โว้ นี่ผมเปิดเบอร์สี่เลยนะเร็วสุดผมว่าผมเปิดเบอร์หนึ่งก็พอนะตรงนี้นะครับไปหนึ่งสองสาม เนี่ยผมกดกดน้ำหนักลงไปด้วยนะครับ เนี่ยอันนี้น่าจะรอบช้าไปนิดนึงนะเปลี่ยนเบอร์สองนะครับ เนี่ยเรียบร้อยคือกดน้ำหนักตัวผมนะก็ยังกดได้น้ำหนักตัวนะกดได้สบายๆนะเบอร์สองนะครับ เนี่ย เห็นไหมแป๊บเดียวควันขึ้นเลยอ่ะ เพราะผมผมกดหนักมากเนี่ย เห็นไหม เรียบร้อยเห็นไหมครับแป๊บๆเลยอ่ะเดี๋ยวไปสรุปกันครับโอเคนะครับมาสรุปกันนิดนึงเจ้าตัว ดับเบิลยู เก้าสองหนึ่ง ดี เนี่ยนะครับเป็นไขควงกระแทกตัวหนึ่งที่ผมบอกได้เลยอยู่ในเกณฑ์แบบมาตรฐานเลยใช้งานได้ดีนะในทุกค่านะครับแล้วก็ข้อดีของเขาก็คือมีค่ามาให้ถึงสี่ค่านะครับความเร็วความแรงแล้วก็การกระแทกด้วยคือมันสามารถไปประยุกต์ใช้งานได้เกือบทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการไขสกรูตัวเล็กตัวใหญ่เบามือมากเพราะว่าด้วยความที่แรงกระแทกมันสูงเราก็ไม่ต้องเปิดเบอร์ถึงเบอร์สี่ด้วยนะแค่เบอร์สามก็สามารถไขสกรูขนาดนี้ได้แบบสบายๆไหลๆเลยตัวนี้ถือว่าเป็นไขควงกระแทกแบบสามัญประจำบ้านได้เลยนะครับใครสนใจนะครับเดี๋ยวรอนะ WORX เขามีจัดจำหน่ายแบบจริงๆจังๆนะครับเล็กกระทัดรัดเบาแล้วก็ปรับได้ถึงสี่เบอร์ใครสนใจตัวนี้นะครับอยากไปดูตัวจริงนะครับก็ที่ Hardware House รออีกนิดนึงก็จะมีการจัดจำหน่ายแบบออนไลน์นะครับแล้วก็อาจจะมีกระจายสินค้าไปตามร้านค้าทั่วไปนะผู้จัดจำหน่ายนะครับทุกคนรออยู่นะครับสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ bye นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายแจ่มนะ ใช้ได้นะครับใช้ได้เลยไปนะครับบ๊ายบาย เดี๋ยวผมจะใช้ตัว DeWalt นะครับ ดี ซี พี เก้าสองหนึ่ง ตัวนี้แรงบิดสูงนะครับสูงกว่าตัวไขควงกระแทกแน่นอนนะครับแล้วผมจะไขนี้มีแหวนที่แปะรองด้วยนะครับนะเพื่อความแน่นนะครับนี่นะ อ่าหนึ่งสองสาม ผมจะไขออกด้วย WORX ต่อกับลูกบล็อกต่อด้วยก้านหกเหลี่ยมแบบนี้ไขออกนะครับหนึ่งสองสาม หลุดแล้วนี่ผมไขด้วยเบอร์สี่นะครับคือแรงบิดเนี่ยมันสองร้อยสามสิบก็จริงคือแรงบิดเข้านะครับแต่แรงบิดออกเนี่ยเขาไม่ได้ระบุนะผมไม่มีคู่มือด้วยนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยเครื่องมือกระแทกเนี่ยส่วนใหญ่แรงบิดออกเนี่ยจะสูงกว่าแรงบิดเข้านะครับเพื่อให้มันสามารถคลายน็อตที่ตัวเองไขเข้าไปได้มันต้องคลายออกได้นะด้วยแรงบิดของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงบิดออกส่วนใหญ่ก็จะสูงกว่าใช่ไหมแรงบิดขนาดนี้นะครับกับลูกบล็อกนะใช้ได้